โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับ โอ เจ โอลิมนะครับผม วันนี้ครับผมก็จะมา แจกเพชรนะครับผมแจกเพชรนะเห็นปะครับผม เพชรหนึ่งพันเพชรเนี่ยเห็นปะเออ นะผมใครอยากได้ก็เมน ยู ไอ ดี ไว้นะครับผมเมนชื่อไว้นะครับผม ก็กดติดตามกดกระดิ่งนะครับถ้าใครถ้าใครไม่กดติดตามก็ ไม่มีสิทธิ์ได้นะครับผม ผมจะสุ่มแจกนะครับ นะครับผมถ้าใครอยากได้อะไรก็ จะส่งให้นะครับ ใครอยากได้อะไรบางทีก็ส่งให้นะครับผมบางทีก็ จะเติมให้แล้วก็เอาไปซื้อนะครับดูครับผมเนี่ยครับแอร์หรอกครับ ครบเซตนะ เมน ยู ไอ ดี เมนชื่อไปเลยนะครับผม แจกจริงนะครับผมแล้วก็ แชร์เป็นหน้าเฟซตัวเองด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ดูครับผมจะส่งให้นะถ้าถ้าใครมีเพื่อนผมในเฟซก็จะส่งให้นะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทิ้ง ยู ไอ ดี ผมไว้ด้านล่างนะครับผมถ้าใคร อยากได้ของรางวัลนะครับผมผมก็จะส่งให้นะ นะครับผม ครับ มาดูชุดนะนี่ไงชุดที่ว่าผมซื้ออะ เอ้ยยังไม่ซื้อเปล่าวะเออยังนี่วะ นะครับผมกิจกรรมใหม่นะครับผมล็อกอินนะครับ เราก็จะไปไอซีฟ้าเราเก็บตามแมปนะครับผมแล้วก็เอามาสุ่มของนะเออ อันนี้ตลาดตลาดมืดนะครับผมตลาดลดราคานะ กิจกรรมใหม่นะครับอันนี้ก็กิจกรรมชนเผ่านักล่านะครับผม ก็สวยนะครับผมว่ามาสุ่มได้นะครับผมผมตัวผู้ชายผมมีละเนี่ยครับผมวันนี้ก็ เป็นหมานะครับผมหมาผมจำชื่อไม่ได้นะครับผมสวยนะแต่ผมไม่สุ่มอ่ะ เนี่ยผมนะครับผมนี่ไง กิจกรรมใหม่เนี่ย ถ้าสุ่มห้าสิบครั้งก็จะได้แอร์บอร์ดหนึ่งร้อยครั้งก็ได้ล่ม ร้อยห้าสิบก็ได้นี่ครับผมดูดูนะครับผม เนี่ยครับอันนี้ก็ของรางวัลปลอบใจนะครับ ถ้าเราสุ่มจนตันมันก็จะแบบว่าเออได้ตัวละครไปเลยนะนะผมเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูนะครับผมสิบครั้งนะครับผม ดูนะ เนี่ย โอ้โหโคตรดีของโคตรดีเลย นะครับผม กดอีกสิบครั้งไป อืม ดูนะครับผมเนี่ยผมเราปลดล็อกตันหนึ่งร้อยแล้วผมก็เราก็จะได้ของรางวัลนะ โอ้โหนี่ไงครับผมได้ล่มนะครับ นี่ครับผมคลิปนี้อาจจะเสียงเบาไปนะครับผมขอโทษด้วยนะครับผม ดูครับผมตลาดมืดนะครับผมก็จะมาซื้อให้ดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะมาซื้อนะเอาท่าทางนะครับผมเอาท่าโปรยโปรยเงินนะ แล้วก็กระเป๋าเป็นกระเป๋าเออไก่นะครับผมอยู่ในแคปซูลนะไก่ในแคปซูล เออเอาอะไรอีกอะ เอาเสื้อไหมไม่เอาดีกว่าเสื้อเอากางเกงแดงอะ กางเกงแดงดีปะ กางเกงนี้แพงไปปะทุกคนกางเกงแดงดีกว่าปะ เอากางเกงแดงดีกว่าผมว่า แล้วก็เอาเป็น skin ปืนนะ เออ เออเป็น skin ปืนแล้วอีกอย่างนึงเอาเสื้อสีแดงดีกว่า เอาแบบครบเซตเลยอ่ะ เออ นี่ไง ไม่เอา เอาเสื้อแดงดีกว่า เอาเสื้อแดงแล้วก็ skin ปืนดีกว่าเนาะ นะครับผมก็จะทำการกดซื้อนะครับ เอาใครเชิญมาวะ กดไม่ได้นะครับผม กดแล้วนะครับผมดูนะครับผมซื้อสี่อย่างนะ ห้าอย่างนี่หว่า เออ นี่ครับ ซื้อไปแล้วครับผม เพชรผมเหลือหกร้อยเพชรนะ เออ ตั้งแต่หนึ่งพันเพชรนะครับผม ใครอยากได้มาเพชรฟรีๆแล้วสุ่มของรางวัลแบบนี้นะครับผมก็ติดตามนะครับผมกดติดตามไปเลยนะ
อืม ไปแล้ว
ก็เมน ยู ไอ ดี ไว้นะครับผม นี่ครับผม พี่เกมผมก็จะมาสุ่มเลยนะ สุ่มเลย แบบได้ถาวรทุกกระบอกนะครับผม นี่ นี่ไง ยี่สิบสี่วันนะครับผมดู อือมีสามวัน โคตรเกลือเลยว่ะทุกคน เอามา อืมเจ็ดวัน เหี้ยเกินไป อืมเจ็ดวัน อืมยี่สิบสี่ชั่วโมง อืมต้องนี่ครับมีสูตรนะครับผม สูตรเราต้องกดพวก skin ปืนนะครับผมจะได้ถาวรนะ นี่ไงครับผม ถาวรนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ นี่ครับ อันนี้ก็ยี่สิบสี่อีก โอ้ยี่สิบสี่อืมอืมเจ็ดวันนะครับผมเอาเรื่องนะ ก่อนสุดท้ายครับผม ยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกอะ งั้นผมก็จะได้ตั๋วฟรีมานะครับ ตั๋วเพชรฟรีนะ ครับผมวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ใคร อยากได้ก็ทำ ตามกติกานะครับผม เดี๋ยวใครอยากได้เพชรก็ทำตามกติกานะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็เมน ยู ไอ ดี แล้วก็เมนชื่อเกมไว้นะครับผม เมนชื่อเฟซด้วยก็ได้นะครับผม ผมก็จะทำการ add เฟซไปนะครับผม ว่าใครเป็นผู้โชคดีผมจะทักเฟซไปนะครับ ครับผม เจอกันคลิป